เล่นมุกกันหน่อย อยากทักทายฝรั่งเศส แล้วถ้ากวนตีนอ่ะ
กูติงงหูแม่
มะม่วง
มะม่วง mango ไงพวกนี้บ่อยแล้ว
สีเหลือง
yellow ไงอย่าพูดถึง yellow เดี๋ยวพาไปดูน้องทุเรียนไปสีเหลือง yellow เนี่ยเราต้องคิดถึงทุเรียนครับหน้านี้หน้าทุเรียน Street Glide สีเหลืองดำคันนี้โคตรสวย อันนี้ไฮไลท์กับน้องทุเรียนของเราครับ Road King Special หนึ่งรุ่นในตระกูลของ Touring นะครับ Road King คันนี้เนี่ยมากับเครื่องยนต์ หนึ่งหนึ่งสี่ นะ ไฟหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี Projector นะ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย โปรโมชั่นในขนาดนี้ ปี ยี่สิบสี่ เนี่ย โปรโมชั่นเท่านี้ ซึ่งความแตกต่างปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ไม่มีอะไรแตกต่างนอกจากสี เรายังมีนี่อีกนะ เดโมไม่น้อย โปรโมชั่นของเดโมเนี่ยขนาดนี้นะ สนใจติดต่อที่ AAS Harley Davidson of Bangkok วิภาวดีครับ น้องทุเรียนรออยู่ น้องเดโมก็รออยู่ไปสีเหลือง yellow สีเหลือง yellow